เหลือกหญ้านี่ลูกปลานี่ออกหมด
อ๋อนี่ยังไม่เหลือกที่เหรอค่ะ
ไม่ที่ต้องเหลือกหมดต้องเหลือกหญ้า
อันนี้แค่ไอแค่แช่น้ำเกลือ
ไม่ถูกเกลือ
คลุกเกลือเลย
อ๋อคลุกเกลือ
คลุกเกลือเราถึงเอามาตายเอง
แช่ ไว้คืนหนึ่งเหรอค่ะ
จ้ะ
โอ้ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะอ
ถึงก็พือหลังจากนี้ก็พอเองเราถึงต้องเหลือกเราเต็มเรามักไว้ที่ไหน
ม โอ้ซึ่งมันเป็นก้อนตอนไหนค่ะ
มักไว้สัก3 คืน 4 คืนถึงเรา
เป็นคนตอน
เต็มปากได้ที่ไหนแล้วก็พอเองแล้วก็
นี่นะเป็นตอน
ก็
ถึงก็เต็ม
บอกเป็นกรก็
พอเทมมีที่นึง
อืม
นะ พอว่าเหลือกหญ้านี่ออกอ่ะเทมดีนึงพอเอาไว้สัก
มักไว้ 3 คืน 4 คืน
อ่า สองสามคืนเลยก็
เอามาตา
เป็นเคยทิ้งละ
เอามาตาแบบถึงก็
อากทิ้งละ
อ๋อ
นั่นแหละก็ได้เป็นโอน
อ๋อค่ะ
เลย
อ๋อน้ำเท
น้ำที่ดองนี่
น้ำเทดองอันนี้นะคะเคี่ยวเป็นมันกุ้งอีกทีนึง
ค่ะนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
นี่เหลือผมนี่ ไม่หมด
ขายโลเท่าไหร่นี่ค่ะถ้าพอเป็น
เป็นเคยไหม
กะปิเสร็จแล้วนั่นค่ะ
ถ้าว่า
โอ้
มัน4-5 โล5 โล 10 โล
อ๋อนะ อันนี้เท่าไหร่นี่ค่ะ
นี่มาที่6 55 บาท
55 บาทอะค่ะ
ขยะก็ไม่มีค่ะ
เอาสักโลดีค่ะ
เอาลงเอามาเอาลูก
ถ้าได้ผีเช้ามันนี่เอาไปตำน้ำพริก
นอนเป็น
อันนี้ว่านี่ก็มาคือว่าไม่ผสมอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีผสมเลย
อืมกุ้งกรอบเราเลยใช่ไหมคะ
การันตี อยู่ได้เลย
อืมค่ะ
นี่พ่อว่าเป็นนี่แหละมันแบบเป็นก้อนเป็นที่ลาว
อันนี้55 บาท
ไม่ต้องเหลือออก
อ๋อนี่ซ้อนเดเหลือกแล้ว
คือเหลือออกมาในนี้พาไปใส่ปุ๋ยทำปุ๋ยทำอะไรกันอย่างนี้
อ๋อ อืม อืมค่ะค่ะ
มันติด มันลำบากก็จะพอคนกิน
ใช่มันเป็นไส้เนาะค่ะเป็นกรอกแกรกกรอกแกรก
ไอ้นี่เรื่องไส้ไม่มีแต่ว่าถ้าว่าพอกินยาไปนี่พอเราทำน้ำพริก
อ๋อค่ะ
มันใจ
ลอยขึ้นมา
นี่ค่ะ
อืมก็ไม่นานค่ะ
ไอ้นี่ประกันได้เลยว่าไม่มี
ไม่มีขยะค่ะ
อาจ้ะ
ลอยนี่คนชุมพรค่ะติดใจ
กะปิมะย่ำอร่อยที่สุด
กะปิ
ไม่ย่ำจารุมากุ้ง
กะปิมาย่ำ
แล้ว
คนนี้เป็นเจ้าตำรับ <laughs>
แล้ว เราส่งภูเก็ตที่30 โล 50 โลื
อ มค่ะ
ส่งเป็นประ
อืมค่ะ
มันว่าเหมาที่ถือนั่นนะก็100 กว่าบาท110 บาท
ค่ะ
กุ้งไม่มียะเลยนี่รู้ไม่เคยไม่มียะเลย
ค่ะ
ในถุงโยม
อืม
แต่ก็มาผสมนู้นผสมนี้ไม่มี
อืมค่ะ
น้องกินยาไปลูกไป
กันที่นึ่งแช่เกลือ
นั่นเลย
คืนหนึ่งเสร็จแล้วพามาตากแล้วก็เลือก
น่ะ
เหลือกแล้วก็ตำ
เสร็จ
เค
ตำ
ตำแล้วถึงเอามักไว้ มักไว้3-4
มัก
คืน
มักนั่นคือว่าตำแล้วก็มักเลยไม่
จ้า
นั่นเลยนั่นเลยนั่น
ต้องใช้เกลือหรือไม่ค่ะ
ไม่ต้องเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลยลูก
คือเราจะมัก
อ๋อ
มักไว้
เราใส่เกลือกับ
มักให้หอม
เราใส่
ใส่
อ๋อ
เกลือกับน้ำตาลพอดีพอด
น้ำตาลน้อย
อ๋
ี
อ
พอได้กุ้งสดมานะ ใส่เกลือกับน้ำตาลพอดีพอดีแล้วถึงก็มักไว้คืนนึง
ทำไมมันไม่หอมมันไม่
ถึงพอรุ่งเช้าเราก็มาสะเด็ดน้ำเนี่ย
อืม อ่าค่ะ
เด็ดน้ำแล้วถึงก็มา
ๆตาก
ถึงก็พามาตากอีกทีหนึ่งแล้ว
นี่นี่ตากเลย
พอตากเสร็จ
ค่ะ
ถึงก็เอาไปเหลือกเหลือกเหลือกเนี่ยหมด
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยตามเสร็จเราก็มักไว้3-4 คืน
อ๋อค่ะ
เป็นกะปิพันนี้
มาตาก
มาตากแล้วก็ตำที่เหงา
ตำที่เหงื่อเอาโอ้ตำตั้งหลายที่อยู่นะคะวางให้ได้เป็น
จ้า
โอ้เหนื่อย
นะคะ
นั่นเลย
ลูกโอ้เหนื่อย
หลายวันอยู่อืมค่ะค่ะ
ทีนี้เลยได้มาเป็นกะปิพันนี้
จ้าจ้าโอเคเลยหลายขั้นตอนอยู่
หลายขั้นตอน
วางได้เป็นกะปิอ้อมม นะคะ